สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกคน ไปเก็บ บ๊วยนะครับ ว่าต้นมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิธีเก็บยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมวันนี้จะไปกับหลานสาวนะครับ นี่ครับ ไปนะมัน นี่ครับ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับต้นนี้ นี่กำลังพอดีนะครับ ชิมให้ดูนะครับ จะเปรี้ยวๆนิดนึงครับแล้วมันจะมีรสเฟื่อนๆนิดนึงครับ อร่อยครับ วันนี้ได้กิน สดๆเลยนะครับ จากต้นแล้วนะครับ คนที่ชอบ เปรี้ยวๆนะครับ คนที่ชอบกินเปรี้ยวนะครับ กินได้นะครับนี่ เอาไปจิ้มกับเกลือก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้บ๊วยตัวนี้มันก็มีสรรพคุณทางยาเหมือนกันครับ เอาไปทำได้หลายอย่างครับ ไปทำเป็น บ๊วยดองก็ได้นะครับ เหล้าบ๊วยก็ได้นะครับหลายอย่าง เรื่องนี้ นี่ครับวันนี้พ่อนะครับมาช่วย เก็บลูก บ๊วยนะครับ นี่ลองชิมแล้ว ลองชิมสิ อร่อยไหม เปรี้ยว นี่นะครับใกล้ๆนะครับ แต่ลูกไม่ใหญ่นะต้นนี้ เอาละครับมาดูต้นนี้นะครับ ลูกยังไม่สุกนะครับแต่ลูกเล็กมากเลย นี่ครับ ต้นนี้นะครับลูกมันเยอะทุกปีนะครับแต่ว่ามัน ลูกมันจะเล็กนะครับนี่ครับยังไม่สุกเลย ยังอ่อนมากนะครับ น่าจะอีกประมาณสัก2 อาทิตย์ เนี่ยเก็บได้นะครับนี่ ลูกมันยังไม่แก่ มันยังไม่สุกดีนะครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาไป ดองเหล้าเป็นเหล้าบ๊วยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยนะครับ เก็บอย่างนี้เลยนะครับ ต้นนี้เวลามันสุกนี่มันก็ไม่ค่อย ออกเหลืองๆนะครับ มันจะติดเขียวๆอยู่นะครับดูนะครับ นี่ผลบ๊วยนะครับ นี่ครับ มีเยอะอยู่นะครับ ลูกมันติดไม่เยอะนะครับปีนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือเปล่าครับเพราะว่า ลูกมันไม่เยอะ ปกตินี่จะเยอะกว่านี้นะครับแล้วเก็บก็เก็บอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บบ๊วยก่อนนะครับตอนนี้ ใช้มือเปล่าถือกล้องข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้มือเก็บข้างหนึ่งครับ เนี่ยยืนก็ยืนอย่างนี้เลยนะครับ คือบ๊วยนี่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือกิ่งมันเหนียวนะครับ ไม่หักง่ายนะครับ เวลาขึ้นก็ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันอันนี้เก็บเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูนะว่า เขาใช้แบบไหน เอาสีแบบไหนนะครับแล้วก็ลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปคัดอีกทีเนาะ เอานะครับหลังจากที่เราไปหาบ๊วยมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาคัดนะครับจะเลือกลูกที่ใช้ได้นะครับจะมีเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าที่เราไปเอามันแก่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะคัดให้ดูนะครับว่าแบบไหนที่ใช้ได้แบบไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าลูกที่นุ่มๆก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ นี่ครับนี่นุ่มแล้วนะครับ เลือกลูกที่เราพอใจนะครับก็ ลูกไหนพอใจเราก็เอาใส่ได้นะครับ สวยมาก นี่ประมาณนี้เนาะ เอานะครับหลังจากที่เราคัดเสร็จแล้วเนาะ น่าจะประมาณอันนี้น่าจะเกิน2โลนะครับน่าจะประมาณ3กิโลแต่ว่าเราจะ เลือกแค่ ลูกที่มันดีๆนะครับแล้วลูกที่มันจะใหญ่นิดนึงนะครับ เราจะ ใช้ประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปเราต้องแค่ออกนะครับแค่ขั้วตรงนี้นะขั้วดำๆนี้ออกนะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับแค่ไปเลย แค่ออกง่ายๆนะครับดูนะครับ นี่ครับ แค่ให้หมดนะครับ แค่ให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราแค่เสร็จแล้วเราก็ไปล้างนะครับ เอาไปล้างเสร็จแล้วเราก็ ไปพักให้แห้ง พักให้แห้งโดยที่ไม่ต้องให้มีน้ำแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทีนะครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบนะครับที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีลูกบ๊วยนะครับ ลูกบ๊วย เหล้าขาวนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายกรวดหรือว่าน้ำตาลทราย เป็นก้อนก็ได้นะครับนี่นะครับ เราจะไป วัสดุที่ใช้เนาะก็จะมี โหลนะครับ มีโหล เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เอานะครับหลังจากที่เรา ฆ่าเชื้อโหลเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ บ๊วยลงไปนะครับ บ๊วยที่เราใช้2กิโลนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ บางคนบอกว่า เวลาใส่บ๊วยครึ่งใส่บ๊วย1ชั้นใส่น้ำตาลทราย1ชั้น ไม่จำเป็นนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ บ๊วยลงไปแล้วเราใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วเวลาเราเทเหล้าลงไปนะครับมันก็ละลายหมดนะครับ มันก็กลายเป็นชั้นเดียวกันหมดครับ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นชั้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ บ๊วยที่ใช้2กิโลนะครับ2กิโล ครับ2กิโล ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทราย1กิโลนะครับ บ๊วย2กิโลนะครับน้ำตาลทราย1กิโล ใส่ลงไปเลยครับ เอาครับหลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายเสร็จนะครับเราก็จะใส่เหล้า ขาวนะครับ เราจะใช้เหล้าขาว2ขวดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ครับน้ำถึงนี่แล้วนะครับ เราจะบอกอย่างนะครับ เหล้าที่ใช้นี้ ใช้ประมาณสัก35ดีกรีนะครับ หรือใครชอบที่มันแรงกว่าก็ใช้40ดีกรีก็ได้นะครับ นี่ครับเหล้าก็จะ ขึ้นมา ทำให้บ๊วยจมหมดแล้วนะครับ คือเวลาเทเหล้าก็ให้มันท่วมบ๊วยให้หมดนะครับ จะได้เป็นเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ ปิดให้แน่นเลย แน่นนะครับ เราก็จะไปเก็บไว้ที่เย็นๆที่ไม่มีแดดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้อง สมมุติว่าเรากลัวลืมวันนะครับเราก็เอาปากกาเมจิเขียนไว้เลยนะครับ เอาละครับอันนี้คือ เหล้าบ๊วยวันนี้ที่เราทำนะครับ เดี๋ยวมาดู ที่เราทำทิ้งไว้นะครับ อันนี้ทำไว้2วันแล้วนะครับ2วันก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นะครับที่บอกว่าไม่จำเป็นต้อง ใส่น้ำตาลเป็นชั้นเป็นชั้นดูไว้นะครับ อันนี้คือ มันก็รวมกันหมดนะครับ แล้วก็มันก็ลอยขึ้นมา หรือว่าถ้าจะใส่เป็นชั้น เวลาเราเนี่ยเนาะเวลาเทเหล้าไปนะครับ เอาให้มันพอดีกับ น้ำตาลทรายหรือว่า บ๊วยนะครับพอน้ำตาลทรายละลายมันก็จะ เป็นรวมกันหมดนะครับ ครับ อันนี้คือวิธีทำเหล้าบ๊วยง่ายๆนะครับ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ช่องyahaniลาไปก่อนครับสวัสดีครับ